ห่อเดียวกินได้สามบ้านนะคะ
อันนี้ไปจับของยายเด้อที่ใบตองยองอยู่นะ
อ่า อันนู้นส่งใบตองเนี่ยใส่บาตร
ยาย
อืม
มันยานบุสูใบตอง
อ่าลองดูซึ่งล่างนี่หนู ดูซึ่งล่างนี้ มาจ้าข้าวต้มมัด
มัด
อุ
เออน่ะ
เดียว
้ย
มัดเดียวกินได้สามบ้านเลย
นี่เลย
นี่นี่ของ
จ้า
นะคะ
ยายเด้ออย่างของยายเวียนเด้อนะกี้จะไปที่บ้านนะ
มาลองเปิดดูสิหนูชิมสิหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยน
ใช่ไหมเอาอันนี้ขึ้น
ด้วย
สุดยอดนะคะไปะชิมกัน
แม่ไปตรงไหนแม่ไปตรงไหนหรือ
เดี๋ยวเรามาแกะหน้าตานะคะ ร้อนๆเลยโอ้โหแต่มัน
ไม่ว่าจังเด้อให้ใส่ใบตองด้วยอย่าเทอย่างนั้นลูกมันจะเวลาถ่ายอ่ะ
นี่ มันเยิ้มเลย
จะได้ดูสวยไง
เออ
อืม
อืมเออ
โอ้โห
คนสวยทำให้
แซ่บสีสัน
เออ
มันนะดูเลย ไม่แซ่บเลย
อุ้ยค่ะพี่น้องคะมาเมนูของหวาน เคี่ยวเนาะเขาเรียกข้าวต้มติแม่
ต้ม
ยายข้าวต้มผัดผัดเรียบร้อยนะคะ
ต้มผัดข้าวต้มไทย
ฝีมือสองยาย <laughs> อันนู้นกระดังไฟ
อันนี้ก็ไฟคนมักใส่ไฟไง
เออคนมักใช้ไฟคนมีไฟ
มีไฟ
เอ้ย <laughs> อ่าลุกขึ้นมาห่อกันแล้วนะ อันนี้โง่ง่ายนอนตื่นแล้ว <laughs> อ่า
ไอ้มาเบลกวนอย่าเท่า
ดูทรง ดูทรงข้าวต้มเด้อกีบน้อยๆงามๆบ่แม่นข้าวต้มแม่ลูกอ่อน
อืม
<laughs> กระทบกระทบกระทบทางนู้น อันนู้นแม่ลูกอ่อนนะ
ข้าวหนังลูกยังลูกตื่น
<laughs>
ของที่สุดเลย
กีบน้อยๆงามๆนะคะ
ยานบ่ได้มาซอยเห็นนั่นเห็นนี่ก็ป้าเอางานล้านขึ้นมาเดี๋ยวล้านตื่นแล้ว
อืม
มานั่งกันอยู่นี่วะ
อ่าอันนี้ยายบ่มีตูดบอกยายมีนี่ไง ฝีมือโบราณ ข้าวต้มฝีมือแม่
ว่าคือมีปัญหาอะไรเฮ้ย
อ่า กล้วยมีปัญหาเสียแล้วนะฮะ
พอว่ามาพอ
ทีนี้ควนไฟก็มีปัญหาแล้วทีเนี้ย
คอดกล้วยมาสันว่าให้หลาน
นี่
ทำไม
สองยายห่อข้าวต้มมัดนะคะ
ไปกินแม่วะอยากกินก็ใส่มือวะอายเขา
เดี๋ยวยายจ๋า ยายจ๋าเป็นคนเช็ดใบตองก่อน นี่ได้ ยายเช็ดเสร็จแล้วสิ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
อ่าของยายเสร็จแล้ว อืม มายาย อืมกีบน้อยๆผู้งามแสเนาะอุ้ย อืม
ห่อตำใบตองนะใบตองสั้นตองสั้นก็แค่ตอง
บอก อ่าห่อง่ายห่อคว่ำใบตองนะ
อ๋อก็แสดงว่าตองเขายามก็เลยทั้งใหญ่ทั้งยาว บ่
เออแม่น <laughs> กีบใหญ่
เฮาตะเลี่ยงเอาก็ได้บ่ตะเลี่ยงก็ได้ยาย
บ่ยอมเลี้ยง
อันนี้ใบตองสั้นแท้ละตองน้อย
ตองสั้น
อ่า
ตองใหญ่ตองยาวตองก็หกเนาะยาวแค่สอง
จำได้ว่าสั่งโซนเพิ่นบ่เฮ็ดใหญ่นิดน้อยๆแล้วก็มัดอืมแต่แม่น
ทางเขาเอิ้ง เอ่อข้าวต้มลาว
ข้าวต้มมัดติ
อืมลาวเขาเสียบ
ข้าวต้มลาวติอืม
ไม้ เพิ่งรออยากไปให้กูรอนไปเลย ไม่ได้นอนถึงหัวมันห่อเนี่ย
ฝีมือห่อข้าวต้มนะคุณยาย
นี่ค่ะ
นี่นี่สวยเลย อ่า ฝีมือสองยาย ยายนึ่งก็เตาไฟเตรียมนึ่ง
เอาบ่ได้เอาก้านกล้วยไว้อีกเนาะ
อ่า
กันก็อยู่ในใจ
เออเตะทิ้งไปแล้ว
การก้านกล้วยทาง
ใช่ใช่เนาะมีตัน นี่ เตรียมจัดเรียงสวยๆแล้วนะคะ อืมข้าวเหนียวเคี่ยวไอ้คั่วเขาเรียกอะไรผัดข้าวเนาะ ยายผัดข้าวเมื่อกี้เห็นยายใส่หอมแดง อืม
มันจะมีออกรถ
อืม
ปลาเค็มนี่ให้เขาชิมไม่ว่านะเขาชิมเอง
อ่าเค็มมัน ออกมันอ่ะออก
ไม่ค่อยเชื่อมาก
เป็นอย่างยายจะใส่หอมแดง
เอากังท่านน่ะสูตรมาจากพ่อจากแม่เนาะพอเถียงได้พอเถียง
อ่าอันนี้สูตร แมนบอ
คนเจ๊ก
อ่า
เจ๊กให้หลำ
อันนี้สูตรสูตรเพิ่นค่อยเข้าไปบ่ทันนะเห็นผัด ลงไปในกะทิติ
อืม
เห็นมีหอมแดงผัดลงไปน้อยบ่ได้ใส่กระเทียมบ่
กะว่ายักใจ
<laughs> บ่ <laughs> ยังว่าอยู่เห็นหั่นหอมแดง
ก็พอตอนแค่หั่นก็เฮ็ดแค่นั้นบ่ได้ตอนกระเทียมไหม
แม่นบ่
มันบ่แม่นห่อซ้ำไหม
เออ
เค็มพอดีบองไว้
ลองชิมดิ
เอาลองชิมดิ
อืม
หวานบ่ ยังอ่อนบ่หวานอ่ะ
ได้บ่ ออนเค็มบ่
ก็ให้จ้าเป็นคนชิมก็เชื่อมากเลย
อืมอืมพอดี
อือฮะ แต่ว่าเค็มกะแล่มก็ล่ะ
อืม
เค็มกะแล่มกะแล่ม วันนี้วันข้าวต
โอ้ตองน้อยอ่ะเนี่ย
้ม งานบุญเนาะคิดถึงงานบุญสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยถ้าบ่มีวันพระก็บ่ได้กินขนมเนาะเอ้ยเนาะ เออ <laughs> วันพระอันแต่ก่อนมาโรงเรียนอันสเกงามเฮาวันพระดีใจจังแล้วไปหายา ได้ขนมหอบกลับบ้านน่ะ ขนมต้ม อ่าขนมที่ว่าเป็นที่ว่าถุงหั่นกระแดก็เป็นขนมปาตีนนะเนาะสมัยโน้นเนาะ <laughs> ก็สิเป็นขนมพวกนี้นะฮะธรรมชาติสมัยเด็กน้อย ขนมนมสาวขนมต้มขนมเทียนเนาะภาษาไทยเรา ได้ขนมกลับบ้านกินหลายอย่าง
ดีใจเนี่ยทุกคน
ดีใจเนาะหอบเอ็นเนาะทั้งเข้า อืมไปหายา
โอ้ในวันเจาะข้างคืนเลย
ในวัดอะ
ผมให้เบิดแล้วล่ะบ่ได้เจาะมันหรอกแต่ว่าเจาะผู้นอนข้างๆโอ้ย
อืม เล็บมือสวยนะคุณยาย <laughs> อันดีนางงามนางงามนั่นแต่งนางงามนั่นแต่งเล็บ แต่งไปแต่งมาห่วงดูหวย <laughs> ในแบบมือดูดิ <laughs> อันได้ข้างเดียวเออแล้วลูกสาวทำให้ก็ไม่ถูกใจ
น้ำล้างบ่มีเอาโตมาได้
<laughs> เอ้ยอันนี้ อันนี้เขายังให้ทำอันไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่นี่ยายจ๋าทาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จเลยแต่นางนางอ่านางงอมของเราทำไม่ถูกใจขอทำเองนะได้ข้างเดียว
อือหือ
<laughs> ไป ไปนั่งเบิ้งหวยกุ๊บปะนะโอ้ยคักหลาย
ก็พอดีไปเจอแม่พันปีพอดีรถเพิ่นก็ไหนใหญ่
อื
รถเพิ่นนั่งนะ
บ่ห่วยวะ
ยังว่าก็เลย
ก็ไปซื้อเด้
ก็เลยได้เล็บไปข้างเดียวนี่ <laughs> คุมให้นอนก็บ่นอนสิเฮ็ดเล็บว่าซั่น
ได้ ได้หวยอหย่างก็ หวยแม่ภาษี
ก็เจ้าชื่อค่อยหน่อยใหญ่
อืม
ค่อยว่าอีทาให้ละเพิ่นบ่เอาเออบ่ให้ทานะแล้วสุดท้ายพอขึ้นรถเอามือนางเสร็จข้างเดียว <laughs> โอ้ย
สั้นเหรอเฮ้ย
คาไกล นั่นแหละจิตบุอยู่กับที่ <laughs> ไปหน้าเรื่อย
ห้องไปหวย
<laughs> ยังว่าแล้วผู้ใดเฮ็ดก็บ่ทุกข์ใจ <laughs> ทำเอง
เนาะเออคือมากได้มันดำไปเลย
อืมงาม คนงามเนาะ
ไปเดี๋ยวนี้
บ่งามบอกก่อให้มันเกลี้ยงอย่างน้อย
ตอนนี้น้องนึกไปตายเดี๋ยวน้อง
หลับว่ะ
นอนหลับนอนหลับได้นอนนะนี่
นอนที่ไหน
นอนหลับนี่
อืม อันนี้เตรียมลงซึ้งแล้วนะคะ
มันอยู่ไหน
เต็มซึ้งแล้วทีนี้ก็เตรียมนึ่ง หอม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 เก็บบรรยากาศความสุขนะคะนับวันวันนี้ก็ยี่สิบสองแล้วไม่กี่วันก็กลับเบลเยียมแล้วพี่น้องคะ เนาะ
อยากพอแล้วอยากเอาไปให้หลานกินใช่ไหม
โอ้ย
เอาถึงได้นะคืนเดียวอ่ะ
ถึง
อืมเอาดิเนี่ย
อืม
เอาให้หลาน
ยาก มันก็ยากได้ทุกอย่างนะแต่มันหอบไปโบวาย
เอาใส่กระเป๋าพายลูก
สามกีบพอ
อืม
<laughs>
น้องไอแด
เออ
น้องยาดาแดอีมิวมากอ่ะ
ตาสะอ่อนนะคะมันหอบไปโบวายใจก็อยากได้ทั้งหมดนี่แล้วนะ
ถ้ามันขึ้นรถเมล์ไปได้บ่
อืม
ขึ้นไปบินดี
อย่างว่ากิโลเขาก็ตามอัตรา
ของเปียกนี่โลดลงเครื่องอย่างเดียวเนาะ
อืมยังว่าจะยังไม่ได้ลื้อกระเป๋าเลยก็ยังเบิ้งของอ่ะทยอยมอง <laughs> โอ้ยเลือดยายออก
ๆเลือดยายเอาอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยปากเป็นเลือดอีกแล้วพี่น้องจ๋า
เนี่ย
<laughs> นี่นะคะโอ้ยตอมมอมกันลังตะหักนะตาแผง
อันลูกอันลูก
น่าสงสารนะเนี่ย
อันน้องก็หั่น
น่าสงสารนะคะยายจ๋ามานี่คุมให้ยายทำงานทำการ
เอากินไปกินไปสามโบกแล้วโบกที่สี่กำลังที่กินเนี่ยให้น้องรุดกิ่น
บ
อืม
บ่ได้เว้าหั่นเว้าข้าวต้ม อันใหญ่กำลังที่ว่าว่าแม่ถ้าคนเฒ่ากินนี่เครื่องกีบหรือว่ากินเบิดแล้วจุก
เอามาโชว์หน่อยดิอันข้าวต้ม
จุกนะนะแม่พอดีแม่บ่ได้กินนกเมื่อน้องกินบัดเลยบ่ทันได้ตีมเลยแรกเลยพวกเบิ่งเอาแม่
ไอ้รุ่นยังจุกเลยนี่เขาทำข้าวต้มมาให้กินนะอันนี้พี่ก็ทำข้าวต้มมาให้กินนี่ข้าวต้มแม่ลูกอ่อนมาดูกินกัน
เพราะว่าลูกเรากำลังนอนห่มผ้าอยู่
นี่ข้าวต้มแม่ลูกอ่อนโอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยนะ
เอาก็เอาหมกหน่อไม้เต็งอยู่เนาะ
เอ อยังร้อนๆอยู่เลยนะแล้วทีนี้มาเปรียบเทียบข้าวต้มคุณยายนะคะเบิ้งกีบเดินห่างกันขนาดใดได้สองกีบ
บอกว่าจุกคนเบิดนะ พอดีแล้วเด็กน้อยน้องล้วงกันเบิดอีนึกกีบหนึ่งบักหลุดกีบหนึ่งไปบ่ได้เอาจุกเย้มึงเอาไม้กูก่อ
ค่ะ
เอากินไปแล้วเด็กวันนี้เอา
ได้สองกีบพอดีละ
มีเรื่องมีการว่างไหนรู้บ่
นาตีนะ โอ้ฮะก็ต้ม
กัน
หักเพิ่งให้แม่อมไปแล้ว
ไปส่งร้านเหรอ
เออ
นะ
โอ้ยแม่กูเก็บนี่กินสองคนนะ
ยังว่า
กาหนาจุกตัว
เท่ากับสองยายได้สองกีบนะ
พอเด็กน้อยเด็กน้อยกำลังกิน
ยังใหญ่กว่าอีกนะ
อืม
แม่น
พอดีแล้วมันก็เฮ็ดคืออยู่
เออเด็กน้อยกำลังกิน
บางคนกินบ่จุกกะกีบนึงก็พอดี อ้าว
อ่า โอ้โหน้อยต่อเปาะแต่แปะ
ตองมันสั้นไง ถ้าไปตองมันสั้นมันก็ได้ยาวลูกเอ้ย
อืม ทีนี้เราก็จะมานึ่งกันนะคะ พี่น้องคะวันนี้กินข้าวต้มฝีมือยายสองยายสามยายสิเนาะสามยายนะคะ
ใหญ่อันนึงหน้าเตารู้
อันนี้หมกทำไมเอาเอาไว้เอาไว้ให้กินหมกนึงเดี๋ยวสิว่าบ่ได้กินฝีมือ
เอา
อ่า หมกหน่อไม้มาซิมพร้อม
ใคร ใคร
หมกไฟนี่น่ะ
หมกหน่อไม้
อ่ามีหมกหน่อไม้
เอา
อ่ะแล้วบ่หิวข้าวเที่ยงกันตีเนี่ย
การเอาไปเห็นห่าวแรกเดี๋ยวไปก็อีกก็ห้อยนะกินแต่เหล้าเบิ่งเดือนนะ
โอ้ไปกินข้าวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวอีต้มสามจานยำให้กินจากจาน
นี่ นี
เออเอามา
อ่ะ
่อ่า
เลยโอ้
เนาะ
ย้อยย้อยย้อย
เอาใส่จานไว้ให้น้องโอ้ให้น้อง่
นี มีหมกหน่อไม้ด้วยนะคะ
เอาตายแล้วกูยังไม่ได้เซ็ตตองเลยนี่นะหมด
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตั้งไว้สิลูกตั้งไว้ อยู่เข้าเลยจ้ะ
หันซ้ายหันขวานะคะ
โอ้ยายบอกกินแล้ว
เฮ็ดรถเฮ็ดรถเฮ็ด
ยายเที่ยว
กินกินกิน
รถเฮ็ดรถ
เลยให้แล่นี่
จ้าบ่ใช่ได้กินข้าวเจ้าก่อนน่ะเจ้าก็ใส่มันอย่างเดียวหนุ่มออกว่า
เออ เออ
เอาเอาจากหน่อยดิท่านู้น
บอ
เอายัง
บอไปทัว
ลืมกล้องหันเอากล้องหันบ่ทันยายนมเฮีย
เนี่ยใบตองมันต้องไปตามตองเนี่ยต้องไปตามตองเนี่ยลูก
ใบตองมันเล็กเนาะก็ห่อเล็กๆน่ารักนะคะก็จุ๋มกระจิ๋ม
อืมมาห้าโอ้โหที่เป็นลมมา
โอ้อาหารอาหารตองแค่ซอกเนาะอาหารน่ะ
ตะเลิดไปหา
อืมก็ดู
ตะเลิดไปหาเห็ดที่พวกเลย
อันนี้
ตองเจ้ากับตองค่อยมันห่างกันตองค่อยเพีย
เอออันนั้นไปเอาตองปานปะ
แม่นตองกล้วยหก
เออตองกล้วยหกอันนี้ตองตองหลังบ้าน
ควยบ้าน
อาหารมันตองกล้วยหกเพราะว่าตอง
หลานแม่จังได้ให้บักขาวขาวเอาไปปู้ให้แม่เลยห้าหกกอวะ
อันนี้ไส้สองซึ่งหรือว่าไส้ซ้อนกันแบบนี้ซ้อนได้
ใส่ซ้อนให้เคเต็ม
ใส่ซ่อนไปเลย
นั่นปะ
ตองแม่ลูกอ่อนมันต้องใส่ตองกล้วยหก
อืม
แตะก้อนก็ก้อยหกนะนะแม่
บ่สั้นมันบ่ทันลูกกิน
แม่ยานลำบากแม่นะกระเบิงนะแม่เฮ็ดของแม่นะ
บ่อยากกินเลย อันนี้เช็ดแล้วอย่างแห้งแล้ว
ยานลำบาก เวลาหมกนั้นหมกนี่ก็ห้างสองห้างกลับมา
เช็ดใบตอง เดี๋ยวไปดูกันหน้าตาตอนเสร็จนะคะ พี่น้องขาตอนนี้ห่ออยู่เนาะ
ค่อยเกาอันนั้นก้อนนึงอ่ะอันหม้อแค่กับปัจจุบันแม่นะแล้วก็เกา
สองยาย
จะซึ่งเสียไปจังนี่มาลาอันที่เหนียวคือหลังขึ้นก็เกาตั้ง
เนี่ยเห็นบ่ตองอันนี้อันนี้เห็นบ่ยังก็ไปตามตองทั้งมัน เอาใบยาวๆๆไว้ห่อหมกอันเด้อหนังเรียกออก
เอาให้ไปทางยิมมันเด๋ตองใบยาวะ
ใบ อยู่ไหนหิมเจ้า
ตัดไว้ให้ต่างหากแล้วก็
อยู่ไหนที่หิม
เอากองไว้ทางไหนไปรวมกันหมดแล้วก็
ถ้าจะรวมแหละ
อ๋อได้ยาวๆยาวกระซากออกเด้
ไปรวมหมดหรือมั้ง